คือจะบอกว่าในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันมี หนังสือที่คุณเจมส์ คาเมรอนนะฮะเขียนมานะฮะเจมส์ คาเมรอนเขาเขียนจดหมายมาฉบับหนึ่งฮะค่อนข้างจะ มีเนื้อหายืดยาวครับเพื่อเป็นการขออภัยขอโทษแฟนๆว่าเออมันจำเป็นเนาะก็จังต้องเลื่อนไอ้นี่ออกไปนะอ่านี่ครับจดหมายฉบับนี้ครับ Dear Avatar Fan โอยนากาติคาเมีย ไอ ซี ยู ก่อนที่จะลงท้ายนี่นี่มันมีมันมีลงท้ายเจมส์ คาเมรอนอยู่นะฮะเนื้อความในจดหมายโดยรวมก็เป็นการประกาศแล้วครับว่าเออเนื่องจากโควิดระบาดเนาะผมก็เลยจำเป็นจะต้องเลื่อนฉายอวตารไปไม่มากไม่น้อยฮะหนึ่งปี <laughs> วันนี้กำหนดฉายอวตารเดิมเนี่ยมันกำหนดอยู่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับตอนนี้เลื่อนไปเป็น สิบหก ธันวาคม สองพันยี่สิบสอง นะครับซึ่งถ้าเข้าฉายจริงนะครับหนังเรื่องอวตารก็จะเข้าฉายห่างจากภาคแรกในปี สองพันเก้า ประมาณ สิบสาม ปีครับซึ่งณวันนี้เหตุผลมันชัดเจนครับว่าอวตารกำหนดเลื่อนฉายไปอีกหนึ่งปีเนี่ยเนื่องจากว่าเขาทำงานกันไม่ได้ครับ ไอสถานการณ์โควิดที่อเมริกามันค่อนข้างจะรุนแรงครับแล้วก็มีข้อจำกัดในการทำงานเนี่ยเยอะมากเลยฉะนั้นการไปรวมกันไม่ได้ไม่สามารถออกกองได้ไม่สามารถประชุมได้หรือว่าสารพัดอย่างเนี่ยมันไม่เอื้อต่อการทำงานครับทำให้หลายๆกองถ่ายภาพยนตร์เนี่ยจำเป็นจะต้องหยุดไปก่อนหรือว่าย้ายไปทำกันในสตูดิโอมีคนจำกัดหรือว่าหนีไปถ่ายทำกันในประเทศที่ สถานการณ์มันดีขึ้นกว่าที่อเมริกาแล้วคือต้องมีมีการแก้ไขมากมายแต่ว่าถึงแม้จะมีการแก้ปัญหาอย่างไรก็ตามนะครับมันเลี่ยงไม่ได้หรอกครับที่จะทำให้หนังเหล่านั้นจำเป็นจะต้องมีการถ่างวันฉายออกไปครับผู้กำกับหลายคนก็รู้สึกว่าเออก็ดีแล้วยืดออกไปก็อย่างน้อยก็ได้ช่องในการทำหายใจหายใจหายคออะไรขึ้นแต่ว่าเรายังคงทำงานตามสเกจยูเดิมนะอะไรก็แล้วแต่ครับแต่กับอวตารเนี่ยต้องบอกว่าการเลื่อนฉายครั้งล่าสุดครั้งนี้ที่เลื่อนจาก สิบหก ธันวาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็น สิบหก ธันวาคมปี สองพันยี่สิบสอง ไม่ใช่ครั้งแรกครับที่อวตารประกาศเลื่อนฉายอวตารประกาศเลื่อนฉายนับจนถึงทุกวันนี้นะครับนับจนถึงครั้งล่าสุดที่เจมส์ คาเมรอนเขียนจดหมายมาบอกแฟนๆชัดเจนแบบนี้เนี่ยอวตารสองเลื่อนมาแล้วทั้งหมดหกครั้งครับ <laughs> มากมายมหาศาลนะครับหกครั้งอ่ะเรามาไล่เรียงกันดีกว่าครับว่าหกครั้งที่ว่าเนี่ยเป็นตอนไหนบ้างแล้วแต่ละครั้งมีเหตุผลในการเลื่อนฉายว่าอย่างไรบ้างนะครับรอบแรกครับอวตารเนี่ย ประมาณวันที่ตุลาคมปี สองพันสิบ นะครับหรือว่าประมาณสิบเดือนหลังจากที่อวตารภาคแรกประสบความสำเร็จเนี่ยเจมส์ คาเมรอนออกมาประกาศครับว่าเฮ้ยผมจะทำอวตารต่ออีกสองภาคนั่นก็คืออวตารสองกับอวตารสามโดยที่ตอนนั้นเนี่ยเจมส์ คาเมรอนประกาศว่าเราจะเปิดกล้องในปี สองพันสิบเอ็ด เพื่อจะเข้าฉายในปี สองพันสิบสี่ และ สองพันสิบห้า นั่นคือแผนแรกครับของอวตารภาคสองและภาคสาม แต่ว่าหลังจากอวตารหนึ่งประสบความสำเร็จไปเนี่ยเจมส์ คาเมรอนใช้เวลาในการทำ Pre-production นานมากเลยครับ เจ้าตัวคร่ำเครียดอยู่กับการเขียนบท เขียนแล้วก็แก้ แก้แล้วก็เขียนแล้วก็ศึกษารายละเอียดต่างๆ ที่จะมาใช้ในการทำบทเนี่ย นานมากครับ เจ้าตัวบอกแบบนี้ครับว่ามันนานไม่นานไม่ได้นะเพราะว่าไอการเขียนขึ้นมาเนี่ยไอบทเนี่ยไม่เท่าไหร่ไอการเป็นไปของตัวละครเนี่ยไม่เท่าไหร่แต่แกต้องหาข้อมูลแล้วก็ศึกษาแบบละเอียด เพื่อที่จะหาข้อมูลอ้างอิงให้กับทีมออกแบบได้สร้างแพนโดล่า ในแง่มุมที่เราไม่เคยเห็นออกมาให้มันให้มันละเอียดพอไม่ว่าจะเป็นโลกบนบกบนฟ้าหรือไอฉากใต้น้ำที่เขากำลังจะทำเนี่ยมันต้องละเอียดเพราะว่าเจมส์คาเมรอนไม่ได้วางไว้แต่แค่องค์ประกอบต่างๆครับเขาอยากให้ทีมสร้างเนี่ยช่วยกันสร้างระบบนิเวศวิทยาของแพนโดราขึ้นมาเลยระบบนิเวศที่ว่าก็คือเหมือนบ้านเราละฮะเหมือนไอในป่ามีตัวอะไรอยู่แล้วก็ไอตัวนี้กินตัวนี้เกิดเป็นกลายเป็นแบบนี้ผึ้งไปตอมเกสรแล้วเป็นการขยายพันธุ์หรือว่าไอไอเม็ดนี่บินลงมานกกินขี้ไปไปตกตรงนั้นไปเปิดอะไรแบบนั้นครับไอตัวนี้งูกินหนูหนูกินอะไรกินข้าวอะไรแบบเนี้ย ระบบนิเวศวิทยา ecosystem ของแพนโดราโดยเฉพาะโลกใต้น้ำเนี่ยคือสิ่งที่เจมส์คาเมรอนคร่ำเครียดมากครับนั่นทำให้กำหนดฉายในเฟสแรกเนี่ยตอนแรกกำหนดไว้เป็น สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า เปิดกล้อง สองพันสิบเอ็ด ใช่ไหมครับ สองพันสิบสอง เนี่ยเจมส์คาเมรอนยังไม่ได้เปิดกล้องเลยครับนั่นทำให้เจ้าตัวออกมาให้ข่าวอีกครั้งหนึ่งครับว่าเอางี้เดี๋ยวเปิดกล้องปี สองพันสิบสี่ แล้วกำหนดฉายใหม่เป็น สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด อ่าแต่แต่แล้วการเลื่อนครั้งที่สองเกิดขึ้นหลังจากที่แกประกาศไปประมาณสองปีครับปี สองพันสิบห้า เจมส์คาเมรอนประกาศอีกครั้งหนึ่งครับว่าผมจำเป็นจะต้องเลื่อนอวตารสองไปปี สองพันสิบเจ็ด ครับโดยอธิบายว่า หนังเนี่ยคุณหนังเนี่ยมันซับซ้อนมากนะมันมีแบบมิติของตัวละครที่ซับซ้อนแล้วมันมีการทำงานที่ซับซ้อนมากๆแล้วเราไม่ได้ทำงานแบบ stand alone film นะครับเราไม่ได้ทำหนังเรื่องเดียวจบนะเราทำหนังสามเรื่องในคราวเดียวกันฉะนั้นพอเราทำหนังสามเรื่องในคราวเดียวกันเนี่ย stand alone ที่มี layer เยอะๆนี่ก็ซับซ้อนจะแย่อยู่แล้วนี่เป็นสามเรื่องที่มี layer ซับซ้อนเข้าไปอีกเนี่ยมันก็เลยจำเป็นจะต้องล่าช้าครับฉะนั้นขออนุญาตเลื่อนอวตารไปอีกเลื่อนไปเปิดกล้องเป็นปี สองพันสิบหก นั่นเองครับพอ สองพันสิบหก ประกาศไปแล้วว่าจะเปิดกล้องในงาน Comic Con ปี สองพันสิบหก ครับเจมส์คาเมรอนมาขึ้นเวทีครับทุกคนก็ตื่นเต้นเออราวกับว่าเจมส์คาเมรอนจะเอาภาพจากอวตารสองมาให้ดูไม่ใช่ครับเจมส์คาเมรอนประกาศว่าเขาเรียกว่าทำให้ดีใจกันครับประกาศข่าวดีก่อนผมไม่ทำสองภาคแล้วนะผมจะทำที่เหลืออีกสี่ภาคครับปี สองพันสิบหก เป็นครั้งแรกที่แกประกาศเรื่องนี้ครับว่าอวตารจะมีทั้งหมดห้าภาค และอวตารของเราจะมาพร้อมกับสิ่งแวดล้อมใหม่วัฒนธรรมของนาวีแบบใหม่ทุกอย่างที่เราออกมาออกแบบมาจะทำให้หนังชุดนี้มีชีวิตจากสิ่งที่ผมเห็นจากงานอาร์ตที่เราออกแบบกันมาเนี่ยมันจะไปไกลกับอวตารภาคแรกหลายเท่าตัวเลยครับคนก็เฮ้ กันและเจมส์คาเมรอนก็บอกว่าแต่ถ้าจะดีขนาดนั้นผมขอเลื่อนไปปี สองพันสิบแปด นะครับ <laughs> นั่นก็คือกำหนดเปิดกล้อง สองพันสิบแปด ครับ และกำหนดฉายภาคแรกคือ สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ต่อเนื่องกันไป ไอ้เราก็นึกว่าจบครับ ตอน Comic Con ปี สองพันหก สองพันสิบหก ที่ไหนได้ปลายปี สองพันสิบเจ็ด ครับ เจมส์ คาเมรอนออกมาให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์ The Star ว่าอวตารเนี่ยเคยพูดไว้ใน Comic Con ใช่ไหมว่าจะเลื่อนไปปี สองพันสิบแปด ไม่ทันว่ะ <laughs> ไม่ทันว่ะ แต่คุณต้องเข้าใจนะ เจมส์ คาเมรอนอธิบายแบบนี้ครับคุณต้องเข้าใจนะ ว่าเรื่องจังหวะในการปล่อยหนังเนี่ยมันสำคัญมาก แล้วต้องเข้าใจว่าตอนเนี่ยเราไม่ได้ทำแค่อวตารสอง แต่เราทำสอง สาม สี่ ห้าไปพร้อมๆกัน ฉะนั้นเอาใหม่นะ เอาใหม่นะ สองพันสิบเจ็ด นะ ตอนนี้คือ สองพันสิบเจ็ด นะ แกประกาศในเมษายนปี สองพันสิบเจ็ด ครับ ว่าหนังจะฉาย ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ล็อกเลย เจมส์คาเมรอนบอกว่ากาปฏิทินไม่ได้เลย สิบแปด ธันวาคม ยี่สิบ สิบเจ็ด ธันวาคม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ ธันวาคม ยี่สิบสี่ สิบเก้า ธันวาคม ยี่สิบห้า ฉายแน่นอน อวตาร หนึ่งถึงห้า กาปฏิทินทำตัวให้ว่าง รักษาสุขภาพให้ดี รออวตารทั้งสี่ภาคที่เหลือได้เลย วางใจฮะ ตอนนั้นผมเองก็วางใจฮะ หลังจากได้ดูข่าวนี้แล้ว แต่ที่ไหนได้ มีนาคมปี สองพันสิบเก้า เกิดอะไรขึ้นทุกคนจำได้ไหมครับ ดิสนีย์เจรจาซื้อ Fox สำเร็จครับ อวตารเป็นงานของ Fox นะครับ เจมส์ คาเมรอนออกกับ Fox นะครับ คือมันเป็นของเล่นในดิสนีย์แลนด์แหละรู้ แต่ว่าหนังมันเป็นของ Fox พอเขาเจรจากันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ดิสนีย์ควบรวมกิจการเรียบร้อยแล้วเนี่ย ดิสนีย์ก็สะกิดบอกเจมส์ คาเมรอนว่าป๋าป๋า ดิสนีย์มีไอเดียว่ะ คือก่อนที่จะรวมเนี่ย เราไปซื้อไอ้นี่มา เราไปซื้อลูคัสฟิล์มมา แล้วเราก็ทำ Star Wars กันป๋าเห็นใช่ป่ะ เราทำ Star Wars กันปีเว้นปีอ่ะ แล้วแล้วหลังจากนี้เราก็จะไม่จบแค่ไอ้ที่ทำไอ้ Last Jedi นะ เราจะทำ Star Wars หลังจากนี้อีกปีเว้นปีเหมือนเดิมเลย ฉะนั้นไอ้ไอ้ช่วงเว้นน่ะ เอาหนังป๋ามาเสียบได้ไหมป๋าจะทำอีกสี่ภาคไม่ใช่เหรอ ดิสนีย์ประกาศแบบนี้ครับว่าหลังจากที่ Fox เข้ามาอยู่กับดิสนีย์อวตารมาเป็น asset ของดิสนีย์เรียบร้อยแล้ว ดิสนีย์ขอฉายหนัง sci-fiction ฟอร์มใหญ่ ทุกเดือนธันวาคม ทุกปี จากนี้ต่อไปอีกกับสิบปีครับ แล้วไอ้สองเรื่องที่จะสลับกันก็คืออวตาร กับ Star Wars ดิสนีย์ประกาศแบบนี้ครับ นั่นทำให้เกิดอะไรขึ้นครับ ตอนแรกเจมส์คาเมรอนบอกว่า สอง สาม ฉายติดกัน เว้นปีหนึ่งแล้วฉาย สี่ ห้า ไม่ได้แล้วครับ เจมส์คาเมรอน เอ่อไอที่ประกาศไว้เมษายนปีที่แล้วเนี่ยโละอีกหนึ่งรอบนะ <laughs> เพราะว่าอวตารต้องมาฉายสลับกับ Star Wars ว่ะขอโทษที อวตารก็เลยเลื่อนไปเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบห้า และ สองพันยี่สิบเจ็ด เท่ากับว่าเป็นปีเว้นปีสุดท้ายเว้นเกือบสองปีนะครับ เอานะเราก็จะได้ดู Star Wars กับอวตารทุกธันวาคม เรียกว่าเป็นงานประจำปีเลยครับ ลูกใครคลอดตอนอวตารสองเข้าฉายเนี่ย อวตารภาคห้าเนี่ยคุณจูงไปดูได้เลย แม่งดูรู้เรื่องแล้ว ไอเราก็นึกว่าล็อกแล้วถูกไหมฮะคนดิสนีย์ประกาศเนี่ยส่วนใหญ่ไม่เลื่อนนะครับ ดิสนีย์ประกาศเนี่ยส่วนใหญ่ไม่เลื่อนแต่สุดท้ายสัปดาห์ที่แล้วพอเจอโควิดเข้าไปเนี่ยไอประกาศของเจมส์คาเมรอนไอฉบับที่ให้ดูเมื่อกี้เนี่ยไม่ได้เป็นการประกาศแค่อวตารครับ ดิสนีย์ตัดสินใจเหมายกแผงทั้ง Star Wars ใหม่ที่กำลังทำอยู่และอวตาร สอง สาม สี่ ห้า ของเจมส์คาเมรอน เลื่อนทั้งหมด หนึ่งปีทั้งก้อนเขาเรียกว่ากรุ๊ปแล้วตัดมาเลยอีกหนึ่งปีเราถึงจะได้ดูกันนะฮะซึ่งนี่เป็นการเลื่อนครั้งล่าสุดนะครับเท่ากับว่าตอนนี้กำหนดฉายอวตารก็คือปี สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบหก และปี สองพันยี่สิบแปด ครับ เตือนไว้แบบนี้ครับว่า ไม่ต้องเอาปฏิทินมาครับคุณไม่ต้องไถ ไอ้ Google Calendar ไปไกลขนาดนั้นคุณไม่ต้องไถไอ้ Apple Calendar ไปไกลขนาดปี สองพันยี่สิบแปด เพื่อที่จะกาวันที่แล้วลงว่าอวตารภาคห้าเอาไว้ทำใจดีๆไว้ฮะผมไม่แน่ใจเหมือนกันครับ ว่าจากนี้ไปไม่ได้บอกว่ามันจะเกิดเหตุอะไรไม่ดีกับโลกใบนี้อีกนะครับอย่างเช่นมันจะมีโรคระบาดออกมาทำให้เกิดไม่ฮะคุณก็เห็นอยู่นี่ครับว่า ตั้งแต่เริ่มต้นมาเนี่ยไอ้ที่มีเหตุผลจริงๆเนี่ยมีโรคเข้ามาเป็นปัจจัยจริงๆเนี่ยครั้งสุดท้ายครั้งเนี้ยครั้งเดียว ก่อนหน้านั้นเนี่ยทำงานยืดเยื้อมาโดยตลอดนะครับ อ้าวแต่ไม่เป็นไรแฟนอวตารเขา รักแท้ต้องรอได้ใช่ไหมรักแท้ต้องรอได้รอครับสองพันยี่สิบสองเราจะได้ดูอวตารภาคที่สองกันแล้วผมแนะนำว่า เรากาไว้เป็นปีต่อปีดีกว่าครับ ให้มันเริ่มสองให้ได้ก่อนผมว่าถ้ามันเริ่มสองได้เนี่ย คงจะขยับอะไรไม่ได้แล้วล่ะนะหวังว่าคงจะขยับอะไรไม่ได้แล้วแต่ที่หวังไปกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมครับไอ้เข้าฉายเมื่อไหร่ผมไม่กังวลครับผมกังวลอยู่อย่างเดียวว่าพี่ให้ผมรอนานขนาดนี้เนี่ยตั้งแต่ปี สองพันเก้า not สิบเก้า ปี สองพันเก้า พี่จะไปฉายปี สองพันยี่สิบสอง ผมไม่ว่า สิบสาม ปีไม่เป็นไรแต่รอ สิบสาม ปีเนี่ยมันต้องดีมากๆเลยนะเข้าใจไหมฮะ มันต้องดีมากๆเลยนะมันไม่ใช่แบบ ไอ้หนังที่เรานึกว่าจะไม่มีภาคต่ออยู่แล้วแล้วสุดท้ายเขาไปขุดกันมาเพราะว่าเออมันน่าจะฉายในยุคนี้ได้นะเราถึงจะมาทำภาคต่อกันเหมือนไอ้พวกฮาโลวีนคิวอะไรพวกนั้นไม่ใช่นะฮะ อวตารไม่ใช่แบบนั้นนะครับมันสำเร็จตั้งแต่วันนั้นแล้วเขาคิดจะทำภาคต่อกันมาตั้งแต่วันนั้นแล้วแล้วก็ทำกันมาเรื่อยแหละครับไม่ว่าจะเป็นทำพรีหรือว่าทำจริงก็ตามนะทำกันมาทำกันมาเรื่อยอ่ะใช้เวลานานขนาดนั้น ผมอยากจะเห็นไอ้ระบบนิเวศวิทยาบนแพนโดล่าของเจมส์คาเมรอนเหลือเกินผมเชื่อแบบนี้นะฮะผมยังเป็นคนเชื่อว่าเจมส์คาเมรอนไม่ใช่คนแบบขี้คุยมีแต่ราคาคุย ไม่น่าใช่ครับเพราะว่าตอนกระทำอวตารกระทำได้จริงคือมันเนื้อเรื่องผมอาจจะไม่โดนมากแต่ว่าไอ้สิ่งที่ปรากฏบนจอเนี่ย การไปลงบนดาวแพนโดร่ามันน่าตื่นเต้นจริงครับมันดูแบบ โอ้โหนี่คือของที่มนุษย์สร้างขึ้นมาแบบนี่เราจินตนาการสิ่งนี้ขึ้นมาได้จริงๆหรือวะเนี่ย มันราวกับว่าไปถ่ายของจริงมานะครับมันครบทุกอย่างเดินไปตรงนี้ดอกไม้แบบนี้จะหุบแบบนี้อันนี้จะมีแสงออกมาอย่างนี้โอมีโอมาติกายาจะมีองค์ประกอบแบบนี้ไอไอหงอนมันอะหงอนไอพวกนาวีเนี่ยจะไปเชื่อมแบบนี้ไอจะต้องโทรุกมักโตะอะไรพวกเนี่ยมันเป็นคำที่ราวกับว่ามันเป็นคำที่มีมาอยู่บนโลกอยู่แล้วแล้วเจมส์คาเมรอนไปเจอไอ้พวกนี้มาแล้วเอามาเล่าให้เราฟังนะครับ มันสมบูรณ์แบบคล้ายๆกับที่เจเจเคโรลลิงเขียนแฮร์รี่พอตเตอร์ขึ้นมานะครับงานพวกนี้มันจะสมบูรณ์แบบระดับแบบ ระดับเหมือนไม่ใช่ของที่เป็นจินตนาการอะของที่เป็นจินตนาการมันมักจะมีรอยโหว่ครับแต่ไอของพวกนี้เนี่ยมันเหมือนมันมีจริงอะแล้วเจมส์คาเมรอนไปเห็นมาแล้วมาเล่าให้เราฟังอะอวตารทำได้แบบนั้นครับฉะนั้นผมว่าทำสุขภาพให้แข็งแรงครับ ถ้าเราจะอยู่รอจนถึงอวตารภาคสุดท้ายเข้าฉายในปี สองพันยี่สิบแปด เนี่ยคือมันแปดปีนะครับ บวกจากอายุปัจจุบันของท่านเข้าไปครับผมไม่บวกของผมนะผมใจคอไม่ดี <laughs> แต่ผมก็จะดูครับอรอดูอยากจะรู้ว่าอวตารภาคนั้นจะเป็นอย่างไรถึงแม้วันนั้นอาจจะต้องใส่แว่นตาหน่อยก็ตาม <laughs> อ่ะนี่คือมหากาพย์การเลื่อนของอวตารภาคสองครับที่หยิบมาเล่าให้กันฟังในวันนี้นะครับเป็นหนึ่งในโปรแกรมที่รอคอยเหลือเกินนะครับอ่ะใครรู้สึกอย่างไรกับอวตารพูดคุยกันเข้ามาได้เลยครับ